สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนัญชิดาสิทธนู ชั้นม ห้าทับสอง เลขที่ สิบห้า วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่อง การหักเหของแสงนั่นเอง การหักเหของแสงนะคะ เกิดขึ้นได้อย่างไร เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยเราไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
การหักเหของแสงนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อแสงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางต่างชนิดกัน เมื่อแสงเคลื่อนที่จากตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่ง แสงจะมีการหักเห และการหักเหจะเกิดขึ้นเฉพาะผิวรอยต่อของตัวกลางเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะ กฎการหักเหของแสง หนึ่ง ถ้าแสงเดินทางจากตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าไปยังตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากกว่า แสงจะหักเหเข้าหาเส้นปกติ สอง นะคะ ถ้าแสงเดินทางจากตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากกว่าไปยังตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า แสงจะหักเหออกจากเส้นปกติค่ะ อุปกรณ์การทดลองของเรานะคะ หนึ่ง น้ำเปล่า สอง แก้วน้ำ สาม กระดาษที่มีลูกศรค่ะ ขั้นตอนแรกของเรานะคะ คือการเทน้ำเปล่าลงไปในแก้วค่ะ จากนั้นลองสังเกตดูนะคะ ลูกศรที่ชี้ไปทางด้านซ้ายก็จะหักเหมาทางด้านขวา นั่นเป็นเพราะว่าการหักเหของแสงค่ะ การหักเหของแสงนะคะ คือการที่แสงเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ การหักเหของแสงคือการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงเมื่อแสงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางชนิดหนึ่งไปยังอีกตัวกลางชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งมีความหนาแน่นไม่เท่ากัน เนื่องจากความเร็วของแสงในตัวกลางสองชนิดไม่เท่ากัน และการหักเหของแสงจะเกิดขึ้นระหว่างผิวรอยต่อของตัวกลางค่ะ